ก็กราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม PS---WESZ อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวเกลือในอีเวนต์วาเลนไทน์นั่นเองนะครับผม นี่นะสองตัวนี้เลยนะครับผมก็เป็น TV Man ก็ทีวีซามูไรผู้หญิงเหมือนกันผมเรียกง่ายๆประมาณนี้เลยนะ ผมก็จะมารีวิวสองตัวนี้เลยนะครับผมนะ โอเคไปลุยกันเลยนะครับทุกคน ในเกมแล้วนะผมเดี๋ยวผมวางตัวต้นเกมไปก่อนแล้วนะคือ TV Man รีวิวตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมนะ วางไปเลย character เขาจะประมาณนี้เลยนะดีเป็นแมวแบบนี้เลยครับผมเหมือนเจ้าของแบบเลยนะครับผมนะนั่นคือคุณเบลเดฟนั่นเองนะครับผมก็คือตัวละครตัวเทพคุณเบลเดฟนั่นแหละ นี่ครับผมก็จะเหมือนคุณเบลเดฟเลยครับผมเหมือนหน้าช่องปกนะแค่นั้นแหละ มาดู character มาดูการโจมตีของเขากันดีกว่านะครับผม นี่ครับผมเป็นการโจมตีแบบเอามือแบบตีไปแล้วนะ ก็รักๆดีนะครับผมนะแต่เมื่อกี้เราพูดผิดกับพวก character ครับผมที่จริงเป็นการโจมตีนะมา อัปเกรดขั้นแรกครับผม280ลืมบอก damage ไป damage ครับผม80นะระยะเนี่ย10 cooldown 0.6 วิ รอตังค์สักแป๊บหนึ่งนะครับผมอีกไกลละ โอเคครับผมได้ตังค์แล้วอัปเกรดไป damage อยู่ที่ครับผม130ระยะผม11นะ cooldown 0.5 วิอัปเกรดขั้นต่อไป600อัปเกรดขั้นต่อไปครับผม560นะ ก็รอตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับผมได้ตังค์ครบแล้วอัปเกรดไปนี่ครับ level max แล้วครับผมส่วนใหญ่เนี่ยทุกตัวมาจาก max ที่เลเวล3นะ damage อยู่ที่170ระยะผม12นะ cooldown ผม 0.4 วิโอเค ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวต่อไปนะผมก็คือทีวีซามูไรผู้หญิงนั่นเองนะผมนะ ทีวีผู้หญิงถือดาบแหละ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมตังก็ได้แล้ววางไปเลยนะผมนะ นี่วางใกล้เลย character เธอจะประมาณนี้นะนี่คือดาบครับผมนะนี่ หันหน้ามาเลยจอจะเป็นสีขาวครับผมแล้วก็ นี่ครับผมตัวก็จะประมาณนี้เลยนะโอเค ซึ่งก็ มีอะไรบ้างนะ มาดูที่ damage นะผมอยู่ที่350นี่โจมตีเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้ด้วยนะผมเอฟเฟกต์ดาบนะ นี่เอฟเฟกต์ดาบครับผม damage ที่350ระยะผม10นะ cooldown 1.4 วินะถือว่าช้าอัปเกรดขั้นต่อไปครับผม900รอสักแป๊บหนึ่งครับผมเป็นการโจมตีแบบ splash นะ ใช่เป็นการโจมตี splash นะผมถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะผมโอเคได้ตังค์แล้วอัปเกรดไปผม900เลเวล2ครับผม damage ที่480 cooldown ระยะผม11นะ cooldown 1.3 วินั่นเองนะครับผม โอเค ขั้นสุดท้ายเนี่ย 1,500ครับผมโอเครอต่อไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่ามันจะอัพได้ไหมนะตอนนี้ก็เวล12แล้ว จะตัดฉากไปตอนที่ ได้ตังค์ครบแล้วกันนะครับผม ตัดไปเลย โอเคครับผมเราก็ได้ตังค์ครบแล้วอัปเกรดไป โอเค max แล้วผม damage อยู่ที่700แล้วครับผมนะ cooldown ที่ 1.2 วิระยะผม11นั่นเองนะครับผม ซึ่งทั้งสองตัวนี้ก็เป็นตัวที่โหดมากๆเลยนะตัวนึงก็เป็นตัวต้นเกมที่โหดตัวนึงก็เป็นตัวตีสแปมที่โหดนะผมแต่ว่า ระยะของเธอเนี่ยไม่ค่อยกว้างนะครับผมระยะของเธอเนี่ยก็สั้นๆนะ เป็นตัวสลับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะทั้งสองตัวเลยนะครับผม โอเคนะผมนะคลิปนี้เนี่ย ก็มีแค่นี้ครับผมนะเดี๋ยวคนจะตัดไปตอน จบแล้วกันนะผมตอนจบ wave นะ โอเคนะผมตอนนี้ก็จบ wave ไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคกลับไปด้านล็อบบี้แป๊บคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับทุกคน